ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รู้ว่าเพื่อนๆตามหารุ่นนี้สเปคนี้กันอยู่ใช่ไหมสีขาวหลังคาดำนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ และคันนี้คือพี่ Toyota Fotuner TRD 2.8 ขับ 2 รถปี 2016 นะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ ได้สีขาวหลังคาดำนะคะ รถนะคะต้องเลือกที่มีคุณภาพที่ดี เอาไปใช้งานได้นะคะ อย่าเอาไปซ่อมนะทุกคน ตั้งใจคัดมาให้แบบนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆ ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดค่ะ เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล ขับ 2 นี่นะคะ ได้ล้อ TRD เลยนะคะ เขาเป็น TRD นะทุกคน เกิดมาเป็น TRD แท้ๆนะคะ ยางขอบ 20 ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้สวยๆเลย นี่นะคะ รถครอบครัวที่หลายคนใฝ่ฝันนะคะ Fotuner TRD 2.8 นะคะ ได้กล้องหลัง คิ้วโครเมียม Fortuner ด้านหลังมาให้ด้วย และนี่คือ 2.8 นะคะ TRD แบบตรงรุ่นของเขานะคะ แท้ๆแบบนี้เลยค่ะ และตัวเบาะ TRD เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แตะปุ่มยางใต้โลโก้ Toyota นะคะ ประตูท้ายจะเปิดขึ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ ภายในได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดี เบาะพับแขวนซ้ายแขวนขวาได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละ นี่ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากดูหน่อย พี่พลอยดูน็อตหน่อย น็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือภายในนะคะ จากด้านหน้าเลยนะคะ มีไฟหน้าเก๋งกลางเก๋งนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงรวมถึงไฟท้ายเก๋งตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ TRD แท้ๆต้องเป็นเบาะสีดำแดงแบบนี้มาให้ นี่คือรถปี 2016 ที่สภาพคือยังเลี่ยมๆอยู่เลยทุกคนค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไงค่ะ โอเคนะคะ มาดูกัน นี่จ้ะสำหรับภายในซูมเอาให้ดู ให้เห็นความกว้างนะคะ ทุกมิติเลยทุกคนค่ะคันนี้ได้เบาะดำแดงแบบนี้นะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งนะคะ นั่งได้สบายเลย มีเต้าเสียบปลั๊กไฟนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้มาให้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของคนขับมีออปชันอะไรบ้างสำหรับตัว TRD นะคะ เบาะที่นั่งคนขับได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เพื่อนขาแอร์เย็นฉ่ำแล้วนะ แอร์ต้องสู้แดดด้วยนะรถนะ นี่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้านะคะกับบันได TRD ตรงรุ่นแบบนี้ค่ะ ปุ่ม Push Start TRD ด้วยนะคะปะขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ TRD นะคะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะกุญแจ TRD เขานะคะ รถปี 2016 มาดูกันหน่อยนะ ว่าไมล์วิ่งไปเท่าไหร่นะคะ ซูมให้ดูเลย ไมล์วิ่งไป 162,027 โลนะคะ ถือว่าปกติทุกคนค่ะ ได้พวงมาลัยนะคะ ตกแต่งลาย Kevlar นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ มี Paddle Shift บวกลบตรงนี้ให้ รับสายวางสาย speaker ได้นะคะ และตัว TRD เขาจะเป็นชุดจอ แล้วก็ ลำโพงนะคะ ชุดเครื่องเสียงเป็นตัว JBL เลยนะคะ จอตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับจอที่ทัชสกรีนได้ มีระบบนำทางแผนที่ให้ด้วยนะคะ เมนูต่างๆ อยู่ตรงนี้เพื่อนสามารถเลือกเมนูต่างๆ ได้เลยนะคะ มาดูกล้องถอยกัน กล้องถอย reverse camera นะคะ มีเส้นเลนนำสายตาแบบนี้มาให้ด้วย นี่ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยปรับกันได้ตรงนี้นะ ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ พร้อมใช้งาน คอนโซลตกแต่งลาย Kevlar นี่คือเอกลักษณ์ของตัว TRD นะคะ และนี่คือ TRD ขับ 2 เขาก็จะไม่มีปุ่มตรงนี้นะ ถ้าเป็นขับ 4 จะมีปุ่มตรงนี้ แต่ตัวนี้เป็น 2.8 ขับ 2 Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้ค่ะ มาดูเอกสารการ book service ติดรถมาให้ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ และนี่คือพลังเสียงของ JBL ทุกคนคะ มีให้รอบคันเลยนะคะ ด้านบนมีม่านบังแดดแบบนี้นะคะ สไลด์เปิดปิดมีไฟส่องสว่างแบบนี้มาให้ด้วยจ้ะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจทำยังไงนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่าง คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าเพื่อนๆจะออกรถแบบ จัดไฟแนนซ์ซื้อสดหรือว่าเทิร์นรถนะคะ ดูแลให้ได้หมดเลยนะคะ ออกรถ 999 บาทจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ